แม่
ชนอะไรอ่ะ ชนอะไรอ่ะเมื่อกี้
เห็นไหม
เบฟน้ำเข้า
สนใจไหม
นั่งทรงตัวดี
นั่งตรงๆ
นั่น
ไปเลย
เอากระมังใหญ่มาเลย เอากระมังใหญ่มาเลย
อย่าไปใกล้น้องลูก อ๋อ น้ำมันไม่ลึก
ขี่เรือได้เห็นไหม
อย่าหยุด หยุด มันจะไปแล้ว ไปแล้ว
ขาตั้ง เอาขาตั้งขึ้นหน่อย ขาตั้งลูก ลูกกูกะย้าน ลูกฉันกะย้าน
อุ้ย อุ้ย จริงด้วยอ่ะ ถ้าไปปุ๊บ
น้องกลัวไง ลูกกลัว อ่ะ ลอยมาดิ ลอยมา ไม่รู้ตัวอะไร ไม่รู้มันเกาะขาฉัน
ไปเลย ไปเลยไปเลย
อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ
ไปเลย ไปเลย
โอ้ ลูกกูคว่ำ ลูกกูคว่ำ
ไป ไป ไป
ไปแล้วครับ เขาไปแล้ว ปล่อยมันไปเลยลูก ปล่อยมันไปเลย โอ้ ฉันเวียนหัวมาก ฉันเห็นคลื่นน้ำแล้วฉันจะอ้วก คนมันท่วมเยอะมากเลยอะ ถ่ายอยู่นี่ไง ก้อน
ก้อน